สวัสดีครับ
เอ้าเป็นจั่งใดมื้อนี้ได้เฮ็ดงานบ่จ้า
มื้อนี้บ่ครับมื้อนี้บ่ได้เฮ็ดครับ
โอ้ลืมเนาะมื้อนี้วันอาทิตย์เนาะ
ครับ
ค่ะ เอ้าหลังจากที่เราลงไปแล้วห้าแปดศูนย์ความฝันน่ะ
ก็ฝันดีอยู่ครับ
อืม
แต่กับแม่บ้านก็ฝันดีอยู่
ฝัน นี่แหละอยากได้ความฝันแม่บ้านเนี่ยแล้วโทรมาถามนี่ซั้นดอกเพราะว่าเพิ่นค่อนข้างฝันแม่น
ครับ
อืมเพิ่นฝันว่าจั่งใด
ฝันเห็นเกี่ยวรถคันนี้ยามใดมันมักออกไหมครับ
โอ้อันนี้เป็นความฝันแม่บ้านเนาะ
แม่นครับ
จ้าเพิ่นเพิ่นฝันว่าจั่งใดน้อจ้า
เป็นฝันว่าเหมือนขับรถไปนี่แหละครับ
จ้า
ขับไปที่นี่รถมันปัดเหาะลงคลองพะนะ มันมีคลองอยู่นะ
อืม จ้าโอ้รถเหาะลงคลอง
แม่นครับบัดนี้ผัดตกลงไปในคลองผัดกลายเป็นรถเก๋งไหม
อืมอันแท้ๆนี่เป็นรถมอเตอร์ไซค์บ่จ้ะ
บ่ครับเป็นรถกระบะครับ
โอ้เป็นรถกระบะขับไปแล้วเป็นรถเก๋ง
ครับ ถ้าตกลงคลองผัดกลายเป็นรถเก๋งไหม
โอ้ค่ะอืม
เลขที่ออกตัวกลับ
เอาคือว่าจั่งซั้นทะทะเบียนรถอิหยัง
มัน ทะเบียนกาหกสองศูนย์สามครับ
หกสองศูนย์สามอืมมันออกเพื่อนบ้านไปแล้วตัวนี้บักศูนย์สามนี่
ครับศูนย์สามได้อยู่ครับมือเพิ่นฝันหลังนั่นล่ะครับ ได้อยู่
โอ้ เสียดายเนาะค่ะเซียน
ได้ศูนย์สามครับ
อืมจ้าออกตัวกลับนี่หมายถึงว่าจั่งใดคะ
เออเพิ่นก็บอกอยู่ว่ามือมือที่มันออกสองไอ้สองหกนั่นมันก็ว่าซื้อไว้เด้อปัญหามันออกแล้ววันนั้นมันก็มาออกอีหลีเหมือนกันมาเว้ากันอีก
อืมโอ้แสดงว่าเพิ่นฝันมันไปเพื่อนบ้านเบิดแล้วตัวนี้
ครับไปเพื่อนบ้านสองรอบละ
อืมแต่บ่แน่ล่ะ
แต่ว่าคันคันผมฝันเกี่ยวกับรถคันนี้คือกัน
จ้า
มันมันสิมักออกสองหกไหม
โอ้ค่ะอุ๊ยมันสิมาออกดู๋แท้เนาะบักสองหกนี่เนาะ
ที่ ที่ที่ออกสองหกไอ้งวดก้อนที่ออกข้างล่างนะครับ
จ้าก็ฝัน
นั่นล่ะ
ฝันรถเกี่ยวคันนี้
ฝันว่าครับเขาถอยมาชนข้าง
อืมจ้าอืม
วันนั้นก็ได้ตลอตเตอรี่แหละครับ
จ้าแต่ว่างวดนี้แม่บ้านฝันเนาะเห็นรถเกี่ยวกับรถ
ครับแม่น
จ้าแล้วแม่บ้านเพิ่นมักตัวใดเนาะค่ะได้ถามเพิ่นบ่
เพิ่นก็มักตัวนี้แหละครับสองหกนี่แหละครับ
อืมแต่ว่าทะเบียน
สองหกกับศูนย์สาม
จ้าทะเบียนนี่คือหกสองศูนย์สามเนาะ
แม่นครับ
ก็ให้ตัดเล่นภายในสี่ตัวเลยล่ะแต่ว่าทั้งทั้งแม่บ้านกับเซียนนี่มักสองหก
ครับมักสองหก
อืม จ้ะ โอ้เลขงามเด้ค่ะสองหกหกสองมันมันสิออกดูแท้
ตัวนี้ประจำเหรอครับ ถ้าออกตัวนี้มางวดใดก็ได้งวดนั้นแหละครับ
จ้ะ อืมถ้าฝันเห็นเกี่ยวกับรถ
ที่ปีที่ผ่านมาออกก็ได้ก็ได้ตัวนี้แหละครับได้หลายงวดแล้ว
จ้ะโอ้คือว่าถ้าฝันเห็นรถคันนี้สองหกนี่ออกเลยแม่นบ่
ครับสองหกกับศูนย์สามนะ
อืมจ้ะก็คือให้ตัดเลนแล้วเนาะค่ะเซียน
ครับแม่น
จ้ะแต่ว่าเลขอันเลขเซียนปล่อยมาแตะตองวดห้าแปดศูนย์นี่แปดศูนย์ศูนย์แปดห้าแปดแปดห้าห้าแปดแปดห้าดังดังเด้ค่ะ
ตัดเอาครับ
อย่างดังเลย
เป็น แปดศูนย์นี่แหละครับผมก็มักอยู่แปดศูนย์หรือว่า แปดห้านี่แหละครับ
อืมจ้ะอันนี้ความฝันของเซียนเนาะตั้งแต่เราปล่อยต่องวด จ้ะแต่ว่าอันนี้เอาความฝันของแม่บ้านมาเว้าสู่กันฟัง
เพิ่นฝันแม่นดีครับ
ค่ะเขาเอิ่นเพิ่นฝันแม่นอยู่ดอกได้ยินว่า
บางงวดเพิ่นก็ได้เป็นโตเลยงวดที่หาที่เพิ่นก็ฝันว่าเพิ่นห้องบอก
จ้ะ
หาเลขข้างล่างออกก็ด้วยหาที่มันก็มาออกหาซีเลย
จอบเบิ่งอยู่นี่เพิ่นฝันแม่นอีหลีเนาะแม่บ้าน อืม
ครับแต่เพิ่นบ่ค่อยบอกบอก
เพิ่นบ่ค่อยเว้าสู่ฟัง
แมน
จ้ะแต่ว่างวดนี้เพิ่นเว้าสู่ฟังเอาบ่แน่เด้ค่ะเพิ่นให้โชคให้หมานเนาะ
ครับแมนอยู่เลขศูนย์สามก็สวยอยู่เด้ครับ
จ้ะ แม่นไปหาจับไว้เด้อออกเพื่อนบ้านแล้วมันก็มาไทยได้คือกัน
สามพวก ศูนย์สามสองหกมู่นี่ไหม
จ้ะจับไว้เนาะ อืมแต่เซียนซื้อไว้ไปค่ะได้ซื้อฉลากกินแบ่งถึงไว้ไป
ครับ ซื้อไว้เหรอครับ
อืม แต่ว่าก็ฝันดี
ได้ได้แต่สามศูนย์ศูนย์สาม
อ๋อซื้อทะเบียนรถแม่นบ่จ้ะ
แมน
อืมค่ะแต่ว่าอย่าทิ้งอย่าปาเลขสูตรเด้อเนาะค่ะเซียน
ครับเลขสูตรระวังเลยครับเลขเก้า
จ้ะเก้านี่เซียนมักอย่างคักคือเลขเก้า
ครับเก้ามาให้เห็นแท้ละ
ค่ะงวดก่อนนั่นเข้าไปที่แปดเด้อค่ะแต่ว่าแปดไปอยู่หลักร้อยเนาะ
ครับ
จ้ะเอาเอาจังใดก็ให้โชคให้มันจ้อๆมือหรือมือเลขออกสิทักทายไปอยู่เด้อค่ะค่าฝันหยังย่ำหรือว่าฝันอิหยังมือเลขออกจังซี่แหม
ครับได้ครับ
โอเคค่ะเอาบ่รบกวนเวลาค่ะว่ามือพักผ่อนเนาะวันอาทิตย์ลืมหลายค่ะคิดว่าเซียนเฮ็ดงานนี่นี่ <laughs> ค่ะ
ครับก็เป็นอย่างครับ
โอเคโอเคขอบคุณหลายๆค่ะเซียนสวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับ
ค่ะเดี๋ยวสาวบ้านนาจะเล่าเนาะค่ะความฝันของแม่บ้านของอ่าเซียนบุรีรัมย์ให้ฟังเด้อค่ะแม่บ้านเพิ่นค่อนข้างฝันแม่นเด้อ เอฟ ซี จ๋า แต่เพิ่นก็บ่ค่อยได้เว้าให้ฟังเพิ่นถูกหลายงวดติดพี่น้องถ้าเพิ่นฝันได้จังๆเป็นโตนี่คือออกคักๆงวดนี้เพิ่นฝันมันไปออกเพื่อนบ้านศูนย์สามนี่ จ้ะเพิ่นฝันว่าขับรถตกน้ำเหาะลงตกน้ำรถกระบะเปลี่ยนเป็นรถเก๋งค่ะ ฝันยามใดเลขสิออกสองหกตลอดเพิ่นว่า จ้ะเพิ่นสิถูกนำตลอดเพิ่นก็เลยว่าสองหกกับศูนย์สามจับไว้นำเด้อแต่ว่าสาวนาว่า จับไว้กูโตแล้วค่ะผู้ใดมีทุนนี่จับไว้ในนี่ล่ะหกสองศูนย์สามนี่จับวินกันในนี่ได้เลยจ้ะเพราะเพิ่นค่อนข้างฝันแม่น จ้ะก็ลองพิจารณาเบิ่งค่ะกะเพิ่นเอานำมาแบ่งปันเนาะ สาวนาหยิบยกมาแบ่งปันเพราะว่าแม่บ้านเพิ่นค่อนข้างฝันแม่นก็เลยขอให้เพิ่นเว้าสู่ฟังแต่ว่าความฝันของเซียนบุรีรัมย์ที่สาวนาได้ลงไปแล้วตั้งแต่ต่องวดจ้ะ อันนี้เลขสูตรเพิ่นเด้อทวนให้ฟังก่อนเนาะค่ะสูตรเพิ่นนี่วิ่งสูตรแรกนี่ไปที่เก้าบนล่างเก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดสูตรที่สองวิ่งไปที่หนึ่งบนล่างสี่หนึ่งหกหนึ่งเก้าหนึ่งแต่สูตรหนึ่งนี่เดินดีงวดว่างหันแปดตัวเดียวเข้าไปที่แปด อ่าห้าสองจ้ะ เลขฝันเพิ่นเพิ่นฝันว่าได้จับปลาเอากระวิงจับปลา จ้ะต่องวดเลยเด้ที่เพิ่นปล่อยไปเพิ่นเอากระวิงจับปลาแล้วเพิ่นจับปลาได้ตัวหนึ่งตัวบักใหญ่ พี่น้อง ค่ะเพิ่นเพิ่นเป็นปลาดุกเด้อค่ะตัวบักใหญ่เพิ่นว่าเพิ่นก็เลยตีว่ามือนี่เป็นห้า ปลานี่เป็นแปดกระวิงนี่เป็นศูนย์เพิ่นเลยตีห้าแปดศูนย์แต่ว่าให้ตัดเลนภายในสามตัวนี่ห้าแปดแปดห้าแปดศูนย์ศูนย์แปดห้าศูนย์ศูนย์ห้าถ้าว่าห้าศูนย์ศูนย์ห้าออกแล้วก็บ่ซื้อก็ได้ จ้ะ ก็นี่ล่ะค่ะตามนี้เด้อค่ะทวนให้ฟังแล้วพี่น้องจ้า เอาสิให้เบิ่งถึงอของเซียนบุรีรัมย์แล้วก็ของแม่บ้านเพิ่นจ้ะลองพิจารณาจอบซ้อมเบิ่งสงสัยหยังหรืออยากถามเพิ่นโดยตรงก็ศูนย์หกห้า สามหนึ่งสาม หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดเบอร์โทรเพิ่นเด้อค่ะ ฟังนี่เป็นของแม่บ้านคนฝันแม่นๆจ้ะฝันแม่นอีหลีค่ะยอมรับอยู่ค่ะแม่บ้านเพิ่นฝันแม่น จ้ะอันนี้ฟังนี่เป็นของเซียนเพิ่นเด้อค่ะเลขฝันสาวนาลงให้หม่องนี้แต่ว่าเลขสูตรอยู่ข้างบน ค่ะ จับตาเบิ่งพี่น้องสิออกแต่โตเก่าแท้บักสองหกก็ออกบ่อยแต่ว่างวดก่อนพุ่นออกห้าสองสองห้าเนาะงวดก่อนพุ่นออกสองหกเลขบ่หนีไกลกันแกสองสี่สองห้าสองหกอยู่นี่ เอ้ามันสิมาอีกบ่ค่ะ เอากะเป็นแค่แนวทางจ้ามักกะฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กริ๊งๆเปิดค่าการมองเห็น จ้ะ ผู้ใดมีแนวทางก็สามารถทักทายมาได้จ้าคันอยากแบ่งปันเนาะคลิปนี้เฮงๆปังๆรวยๆสู่ผู้สู่คนเงินไหลกองทองไหลเข้าไปแล้วจ้ะสวัสดีจ้า